พากันเมือแล้วบัดนี้
20 โต
เต็มคุผมบัดนี้ มันจะถือง่ายๆเนาะรวมเป็นอันเดียว
20
มาน้องอันนะ
ได้พี่น้อง
กบน้อยนาเต็มไปเลยเออบ่มันบ่น้อยเลย
อันนี้มีแต่หวกเนาะอันนี้
ป๊าบ
หวกหลายๆมันห้องแล้วฝนตกมันห้องแล้วออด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 
พุ่นมันห้องนะพุ่น
ถ้าถ่าคุบมันก่อนวะ
ป๊าบลูก กบมีแต่ตัวใหญ่ๆกบเด้อพี่น้องนี่เด้อ
อยู่หากิน
ลงแค่
สวัสดีครับกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
หากันมาหาอยู่หากินอีกแล้วผุนน้ำสีแห้งเมื่อแล้วผุนนะ
มาสอนหัวกบอีกแล้วดูดิเต็มเลย ดิ ดิ อันนี้หันน่าจะเป็นเขียดพี่น้องเขียดตะปาด
ตัวลายๆเนาะ
นี่กินได้คือกัน มาหลายคนเด้อผมพี่น้องเต็มเลยลูกหลาน
น้องอันดาก็มา
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
น้องอิ๋วก็มา
สวัสดีจ้า
ลงคลองลงคลองลงคลองทัดไปต่อกันมีหลายคลองอยู่ แต่มาลุ้นคลองนี้ก่อน
ต้องเลือกเอา
เลือกเอาเลือกเอา
มีทั้งน้อยทั้งใหญ่ มีหลายรุ่นขนาดผู้
หาเลือกเอา
ตัวใหญ่
เดี๋ยว
แมงเหนียวนี่
แมงเหนียวยังบ่หมด ยังได้เรื่อยๆแมงเหนียว
เอา ติดมานำก็เอาคือเก่าแมงเหนียว
เอาไปมกมาแล้วรอบนึง
จะเอาไปแกงใส่ละไม้ส้ม
เก่ง กินเสร็จไม้ส้ม ได้อยู่
เขียดอีโม่นำลูกเขียดอีโม่ ปล่อย
น้ำสีแห้งหมดเลยได้นี่
โอ้น้ำแห้งได้ตัวนี้
แห้งปะเพิ่นแหละ
เขียดอีโม่
เอากระมังมาให้แบบพี่กันถือให้เดี๋ยวเดินมาคว่ำนะเดี๋ยวคว่ำ
ไปแปลงพูดมีแต่ลูกเขียดอีโม่ทางนี้
ดีในป่าหญ้ามุมพันดี
นี่บะ
นี่ ตรงกำลังตั้งเมื่อกี้นี่
ลงมาถึงพื้น
ใบหญ้าหลาย
เป็นอย่างนี้
ฮึบ
เดี๋ยวไปเบิ่งหลายคลองก็ได้คลอง บ้านใด
พากันสอนไปเรื่อยๆ คลองแรกซะก่อน ไปเบิ่งคลอง พวกเด็กๆลงทางหลัง
อ๋อนี่ดิ มันถึกบ่องมัน
ดี
นี่ ถึกคลองถึกบ่องมัน หญ้ามันหลายเนาะ หญ้าหลาย
มันอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวไปรุ่นทางคุณให้สติ๊กตักบาทนี้ก่อนมีไหม
3-4 ตัว
ดี
แมง อีเหนียวแมงระงำ ไปเบิ่งของอื่นกันจ้ะ ของนี่มันน้อยๆเนินเบิดเลย
<laughs> น้ำมันแห้งหมดละคลองนี่ อันดาได้แน่ นี่ดิ น้องเน็ตอยู่ทางล่างคนสอน
แม่อีเหนียว
ใช้ตะกร้า นี่ <laughs> ได้อยู่เนาะ นี่คือช้อนแต่แมงเหนียวแยกไว้ โอ้
โอเคอันนี้คือลูกอะไร
ไหน
มันคือลูกยัง ไปอ่ะ
ลูกหยัง
เห็นปลาไหม
เขียด หวกเขียด
เหมือนขี้ปลาเลย
หวกเขียด หวกเขียดน้อย
อันนี้ไงยังผมหมดเลย
ถึงไปทางนี้ มันไม่เหนียว นั่นดิ ต้องไปไหนเลยพี่น้อง
มันได้มาหาเขาเองมันอยากไปหาเพื่อนมัน
เดี๋ยวอันดา ช่วยไอ้เน็ตอันดามีเนี่ยใส่โอเคจะเอาไปให้ สติ๊กกับแม่น้องเจ้านายใส่ทางพุทธ ก็สอดมาเรื่อยๆ
ไล่มันเข้ามาในละ
โอ้
ระวังระวัง
มันตกน้ำด้วย
เอ้า เขียวเขียว อ๋อ
อยู่ข้างใน เข้าไปข้างในแล้ว
ไปตามเข้ามา เคยจะได้เข้าให้ด้วย น่ะ
ตามหลังก็ได้อยู่
ได้เลย
ไปสอนข้างในก่อน พากันย้ายมาอีกคลองนึงพี่น้องคลองนี้น้ำอยากหลายอยู่ ถึงเอว แต่แมง เหี่ยวเพิ่นหลาย
แมงอีเหนียวคลองนี่
ดูดิ
แต่ว่าข้างล่างมันจะเป็นหญ้า
มันก็มุดลงเลยเนาะ แม่น
มันจะเบาะอย่างข้างล่าง
นั่นดิ
แมงอีเหนียว
โอ้โอ้โอ้
บ้า
เล็กน้อย
มาเบิ่งเด้อกระเจ้าสิถึกได้สวิงเข้าไป
คืนแล้ว
หัวจะแล้ว นี่
ปิ้นไปปิ้นมาอยู่ด้านสีเสียวเสียว โอ้คลองยาวเหมือนเดิมโอ้ยาวไปถึงนู่นเลย
เอาสิเจ้าคุณไปลงมา
กำลังทำใจอยู่วะ
เอาโลดให้ลง
กำลังทำใจอยู่
ที่ไหน
โอ้ตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่
ติ๊กนะ
ดิ
คือกิ่งไม้นี่เนาะ
เต็มเลย
มาอีก
ไปตื่นกัน
ที โอ้
ลายขนาด โอ้ย ตัวใหญ่ๆแต่เราต้องสอนเอาใบไม้ขึ้นก่อน
ลึกๆเนาะ
ลึก
ใต้ใบไม้
นี่เด้กบก็ได้
ที่ใด
ก็มันได้เลย
อ๋อ
ปานหวกเกาหลีเลยพี่น้อง
ใหญ่ขนาด
นะ
เขาสิฟุกแน่
ตื่มกันตื่มกัน
ถึงกัน
แกงใส่น้ำไม่สุกนี่นะ
มันยัง
นี่ฮะสิแกงใส่หน่อไม้ส้ม แม่ครัวเขาก็มานั่งอยู่ใกล้ๆนี่อยู่
นี่แม่ครัวสวย
แม่ครัวมาเองว่ะ แม่ครัวมาเฝ้าบ่อ
มาเบิ่งวัตถุดิบก่อนว่าคัดสรรมาจากมีคุณภาพไหม
คัดสรรมาจากหนองน้ำลึก
น้ำใส
ใส่พ่อ เด็กช่วยกันหาอยู่ทางนู้น
ออกจากครัวบ้างถูกไหม
เดินตามไปก่อน
รอยตามกันไปเรื่อยๆเพราะคลองยาวอยู่ แมงเหนียวเขาไม่ได้สอนไกลเนาะสอนใกล้ๆเนาะ ลบไปลบมาเพิ่นก็ได้
ดูดิ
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 อ๋อเนาะ
ตักบัดใดกับผู้
คือกิ่งไม้นี่
เยอะแยะ
ยาวๆอยู่ ระวังมันกัดเด้อ
นี่
มันบอกมันอีกแล้ว
ไปบอกมัน
มันบอกมันว่า
กัดมือ
มันลืมไปว่ามันกัดได้
ว่าไปก่อนเลยทู
เด็กๆเด็กๆระวังมันกัดเด้อมันนะ
ลงนะแม่ ลงก่อนนะแม่
เออ
ลงรถ ลงมา
มันถ่วมหัวตั้งนานเลย
นะลงมา
ป๊าดเนาะ
นี่จะลุยลงนะดามีแนวเดียวเลยบ่เป็นกิ่งไม้เด้อนี่
มันล้วนเลย
ใกล้
จักแมงระงำจัก ลูกฮวก
จะเอาไปคั่ว จะเอ็ดกินมือนี่
โหสั่นต้องย่างมาหา
ยืนบ่อเดียวได้นี่
ยืนอยู่บ่อนเดียวไม่ได้ไปใส่อยู่ก็ยังได้เรื่อยๆครับ
นี่ดิ นี่ดิ นี่ดิ
โดดลงเลยนะ ตูมลง
มาแล้วไปตูน้ำคลอง
น้ำลง วันนี้คือ
พูดสดไปเรื่อยๆแล้วผมยาวไปผม ส้มอยู่ตรงไหนเดียวนี่
ไม่ได้แมงหนึ่งตัวนี้
เริ่มอยู่บองเดียวบ่ ก็เนี่ยใส่อยู่บองเดียวนี่
ใส่อยู่บ่อนเดียว
เนี่ยใส่บุคคลที่เฮ้ย no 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 ไม่สน
ซุ่มกันอยู่เนี่ยใส่ก็ได้
ได้ก็สองตัวแล้วได้อยู่นี่
ดี
มันก็มันเป็นยังไงนี่ไง
สาม
นี่ไง
อ๋อ
แล้วจ้ะข้อหัว
ไปเลื่อนมาเลื่อนมา
เลื่อนมาเลื่อนมา
ฝั่งอันนี้บ่เป็นเหรอ
โอ้เราต้องขึ้นไปทาง
นี่ได้อีกตัวหนึงก็ได้
อืม
สามตัวแล้วได้บาทนี้
ป๊อดทุนะ
เอาอันนี้มาดูค่ะเผื่อตักทันหัวกบ
ทุนะ
เออใช่
ตัวพวกนี้
มันอ่อน
อันนี้ดีกว่า
มันอดเดี๋ยววะเนาะ
ของเราก็อ่อนคือกันของเราปิดปาก
ค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมันคว่ำเด้อ
หญ้าแล้วก็ สามตัวแล้วเด้อ สามตัวแล้วเด้อ
เอ็นดู
มาดิ
ดีมาได้อยู่แบบนี้
คืออะไร
แมงเหนียว แมงเหนียวตัว สีงามเลยนะ
เอามาตักเอาสินะ มันลอยขึ้น
ดี
ตามระวังเด้อบรับประกัน
เด็กก็ได้แล้วพี่น้องผม
ด้ามเด้อ
เป็นไงอีแม่ปะ ของเราก็มีแม่ปะค่ะ
อ๋อ น่ะ
เต็มเลย
แหม ปรับไปซิบแบบนี้ บ่ต้องก้มเด้ชวนเอาโลด
ต่อแถวซ่อนไล่กันมาเลย
ฮะ
ไป
น้ำใสๆ
กลาง
ผมเบิ่งน้ำ
สนใจเนาะ
หาคือกันเลย เพราะว่าพวกเราหน้าเหมือนกบกันเลยนะ ก็มันมีดั้งเนี่ย
ไล่มาเรื่อยๆ
ยากนะ ไม่เปียกบัตโตเลย
แถวนี้แหละ ส่วนมากมันอยู่ในหญ้า มันจะเกาะอยู่ตามหญ้า สอนมาเรื่อยๆ หวกยังอยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นี่
ฮะ
ใส่หวกเขียดตะปาด
มันจะตะปะ ด้านหน้าไปก่อนเด้อตาม ตักเอาหญ้าออกก่อน โอ้ โห เด็กกบทำตัวนี้ มันบ่เห็นได้นี่ตอนแรก
อยู่ในใบไม้
เบิ่งต้องเบิ่งดีๆด้วยเนาะ
คือกันเลย กิ่งไม้
โอ้แดนไปก่อนจะติ๊กกัน
ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้
ตามหลังไปติดๆครับ
<laughs> มีไหม ลุ้นลุ้น
ไม่รู้ต้องมาลุ้น
อะไรมั่ง
ชึบ นี่ไง 3 4 5 6 7 8 9 10ไปก่อนติดมือละ10 โตพอดี
10 ตัวพอดี
ไม่อีกไม่อีกจะสุดคง กบมันสิไป หนีเฮาไปอยู่ ท้ายๆคลอง
ไล่มาจากโพ้นข้างหลัง ไล่มาเรื่อยๆ โค้งน้อยๆพอดีเลยพี่น้อง สิลากไปเรื่อยๆโอ้เด็กๆก็อยู่ทาง สุดๆนู่นครับ ลากลงไปหากันมาลุ้นกัน ดอกที่ได้หน่อยได้หลาย มาเร็ว มาลุ้นกัน ฮึบ อาร์ตมีแต่หญ้า แต่ส่วนมากเพื่อนก็อยู่ใต้หญ้าแบบนี้แหละเนาะ
มันอยู่น้ำยานี่แหละเวลากำออกก็ต้องเบิ่งน้ำ ดิ ติดในมือสติดไปเลย มาแบบนี้ ชึบ มีกี่ตัว นี่
มีหลายอยู่ เบิ่งดีๆที่นี่
นี่ดิ
<laughs> เบิ่งบ่ดีครับ
ยืดเยียเลยบอกเคน
ยิบออกเสยได้นี่
ยืดเยียเลย
น่ะ
ดำๆนี่แม่นหมดเลยนี่
น่ะเป็นกำ
จับใส่มือสติ๊กด้วยนี่
กำเป็นกำน่ะ
นะ
น่ะ เห็นมั้ยตัวอ้วนๆโอ้ เยอะแยะเลย
นี่ตัวนึงนี่ดำๆนี่
โอ้ แม่นมัดสติ๊ก
นี่อีกตัวนึงนี่ นี่ตัวนึงนี่
คือใส่มั่งแล้ว น่ะพี่น้องเต็มมือ
เอาไว้ก่อน
มันเต็มมือแล้ว
นี่ดิ
ใต้ใบไม้ข้างล่าง ดิ
เป็นกำ ลากยาวเถอะได้แห้งหลาย เป็นได้ทางนะ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งทางพุ่นก่อน ก็ไปรวมกันเนาะ
เดี๋ยวค่อยมาสรุปยอด ได้หน่อยได้หลายซ้ำใดไปอีกแล้ว ไปแล้ว โอ้ ได้กบอีกแล้ว มาถึงกันแล้วพี่น้อง
เต็มเลยกู
แน่นหมด
เบิดละมั้ง
ลี่เขาแคมหมดแล้วนี่
แต่ของอันดาเบิ่งดู
ตีนตีกี่ต้ม7 ตัว
เยอะไหม
8 ตัวแล้ว
อีหยัง
ฮวก
งอกบ่
ฮวกหลายหลายของอันดา แมง
เอานี่ดิ
แมงอันนี้หลาย
ติ๊กคือบ่เห็นซะ เทออก ค่ะได้สองโต๊ะ
อยู่ใต้ใบไม้
นี่
ใต้ใบไม้ นี่ละ
นี่ สามตัว
เดี๋ยวมาสรุปยอดกันเนาะ
จ้า
ขึ้นมาแล้วฝนก็มาแล้วฝนไล่เราแล้ว
เราเปียกแล้ว
เบิ่งผลงานก่อนหมากอีหยัง
อ๋อฝนฝนฝนอุ้ยได้บักหลายเลย
หลายขนาด
น่ะ ถ้าเอามารวมกันแม่
อ๋อฝนมาแล้วได้ของยากของกินแล้ว
มาเทใส่คุกมะ
มาที่กสิพากันเมื่อแล้วพี่น้อง
จ้า พากันเมือแล้วบัดนี้
20 โต
เต็มคุผมบัดนี้ จะได้ถือง่ายๆเนาะรวมเป็นอันเดียว มาน้องกันนะ
พี่น้อง
อบน้อยนาเต็มไปเลยก็บ่มัน
อันนี้มีแต่หวกเนาะอันนี้
ป๊าบ
หวกหลาย
พุ่นมันห้องนะพุ่น
ๆมันห้องแล้วฝนตกมันห้องแล้วออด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 
มาถ่าคุบมันก่อนวะ
ป๊าดลูกกบมีแต่ตัวใหญ่ๆกบเด้อพี่น้องนี่เด้อ
พร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้อง
กินอย่างมีความ
ครอบครัวม่วนกุ๊บ
เอา ค่ะแต่น้องเจ้านายเนาะ
สองตัว
มาบ่ได้น้องชนะ ฝนตกเลยมาทีนี้ก็สิพากันเมื่อแล้วครับฝนมาแล้วรีบกลับบ้าน เอาครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ เราพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า กินบักไม้อยู่พุ
หลบฝนอยู่ทางหลัง